สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ It's a Myth พอดแคสต์ที่จะพาทุกท่านไปค้นหาความจริงกับเรื่องราวความเชื่อต่างๆที่พวกคุณสงสัย วันนี้พบกับพวกเราอีกต้าเติ้ลและโน้ตครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
แป๊บนะครับคุณผู้ฟัง ไอ้เติ้ล
ฮะ
ใครให้เอาเฟรนช์ฟรายเข้ามาในห้อง
เราจะโดนปรับเหรอวะ
เปล่า ขอกินหน่อยดิ
ไม่ให้นี้เจ๊แหม่มสั่งมาจากฝรั่งเศสเลยนะพี่อีกตามชื่อ French Fries เลย
ใครบอกเติ้ลมาว่า French Fries มาจากฝรั่งเศส วันก่อนอีกยังคุยกับโน้ตอยู่เลย
ปิ๊งปอง
ว่าไม่ไม่น่าใช่นะ
ใช่วันก่อนเนี่ยคุยกับอีกว่า French Fries เนี่ยไม่น่าจะมาจากฝรั่งเศส แต่ว่าแป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ฟัง เสียงเป็นไรอะเติ้ล
กิน French Fries นี้
กินกิน French Fries แล้วเสียงเสียงเปลี่ยนขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ไหม
โอ้โห โอเคครับ งั้นวันนี้เรามาเล่าเรื่องเกี่ยวกับ French Fries ให้คุณผู้ชมฟังคุณผู้ฟัง ฟังกันดีกว่า
กับความเชื่อที่ว่า French Fries มีที่มาจากประเทศฝรั่งเศสจริงหรือไม่นั่นเองนะครับ แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ให้เติ้ลกับโน้ตถกกันให้จบกันดีกว่าว่าเรื่องเล่าที่ทั้งสองคนเนี่ยไปเจอมาเป็นอย่างไรแล้วก็มีอะไรที่แตกต่างกันบ้าง
อ่าถ้าถ้ามาพูดถึงต้นกำเนิดของ French Fries เนาะจริงๆมีเขาบอกว่ามีอยู่ประมาณสองทฤษฎีใช่ไหม
ใช่แล้ว
อยาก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 ให้เต้นเป็นเสียงไหนเสียงปกติหรือเสียงเสียง
หรือสิ่งนี้
ไม่เป็นไรคัดได้ครับ
ปกติเหอะ
อ่ะได้ได้ได้
สงสารคนฟัง
ได้ได้ได้
เติ้ล
<laughs> โอเคครับได้ครับ
เติ้ลกลับมาเติ้ลกลับมาเป็นคนปกติก่อน
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ครับก็อ่านในส่วนของโน้ตก่อนละกัน ในส่วนของโน้ตเนี่ยจะเป็นทฤษฎีที่บอกว่า French Fries เนี่ยมาจากประเทศเบลเยียม
ส่วนในส่วนของหนูทิมมี่นะครับจะเป็นทฤษฎีหักล้างทฤษฎี French Fries มาจากประเทศเบลเยียมครับผม
อ่ามาเริ่มจากของโน้ตก่อนแล้วกันอ่าลักษณะของ French Fries เนี่ย ในปัจจุบันครับกับ French Fries สมัยก่อนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้แตกต่างกันเลยนั่นก็คือเป็นมันฝรั่งที่นำมาหั่นเป็นแท่งๆเนาะความยาวประมาณนิ้วมือเราเนี่ยแหละแล้วก็นำไปทอดในน้ำมัน โดยถ้าย้อนกลับไปในปีช่วงปีประมาณหนึ่งหกแปดศูนย์ต้นกำเนิดของ French Fries ครับจะเกิดมาจากคำว่า francophone fry อ่า francophone fry ซึ่งไอ้ francophone เนี่ยมันหมายมันหมายถึง พื้นที่หรือถิ่นที่ใช้ภาษาฝรั่งเศสเนี่ยเป็นภาษาราชการส่วนคำว่า fry เนี่ยมันก็คือการทอดหรือเป็นของทอดใช่ไหม ซึ่งตามประวัติศาสตร์เนี่ยได้บันทึกไว้ว่าในช่วงหน้าหนาวของปีหนึ่งหกแปดศูนย์เนี่ย ที่แม่น้ำมูสณเมืองนามัวประเทศเบลเยียมเนี่ยเขาบอกว่าแม่น้ำเนี่ยเป็นแหล่งประมงสำคัญของชาวบ้าน ที่นั่น ซึ่งแม่น้ำเนี่ยดันเกิดเป็นน้ำแข็ง พอเกิดเป็นน้ำแข็งปุ๊บชาวบ้านไม่สามารถจับปลามาได้ซึ่งปกติเนี่ยชาวบ้านเขาจะชอบทานปลาทอดกันแต่ว่าไม่สามารถจับปลามาได้เอ๊ะ ทำยังไงดีต้องหาอะไรมากินแทนก็เลยมีไปสะดุดตาเข้ากับวัตถุดิบอย่างหนึ่งก็คือมันฝรั่งนั่นเอง พอได้มันฝรั่งมาปุ๊บเอาลองลองหั่นหั่นหั่นปุ๊บทอดอ้าวอร่อยเกิดก็เลยเกิดเป็นต้นกำเนิดของ French Fries เข้ามาที่ประเทศเบลเยียม
ก็มาดูฝั่งของหนูทิมบ้างนะ ฝั่งของหนูทิมเนี่ยก็ได้มาจากของศาสตราจารย์เปียร์เลคเลร์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านประวัติศาสตร์อาหารจากมหาวิทยาลัยลีชที่ประเทศเบลเยียมเขาได้กล่าวในบทความของเขาว่าในปี หนึ่งหกแปดศูนย์เนี่ยนะที่โน้ตบอกว่ามันเป็นจุดกำเนิดของ French Fries เนี่ย เป็นไปไม่ได้โบโบโบเป็นไปได้ดอกเพราะว่าตามประวัติศาสตร์เรื่องการขนส่งอ่ะเขาระบุไปว่ามันฝรั่งเป็นที่รู้จักครั้งแรกในประเทศเบลเยียมในปี หนึ่งเจ็ดสามห้า และนอกจากนั้นยังมีอีกสาเหตุหนึ่งที่ว่าการนำอาหารมาทอดในน้ำมันเนี่ยในช่วงเวลานั้นอ่ะมันสามารถทำได้เฉพาะแค่ชนชนชั้นสูงหรือคนที่มีที่แบบมีเงินเยอะหรือว่ารวยอะไรประมาณนี้แหละ เพราะไขมันในช่วงเวลานั้นอ่ะไม่ว่าจะเป็นเนยไขมันน้ำมันพืชน้ำมันสัตว์อะไรต่างๆพวกนี้มีราคาแพงมากซึ่งมันขัดแย้งกับที่โน้ตบอกว่าชาวบ้านเนี่ย เออนำมันฝรั่งมาทอดกับน้ำมันซึ่งเป็นไม่ได้เพราะว่าการทอดน้ำมันนะครับการทอดเนี่ยในน้ำมันเนี่ยก็ต้องใช้น้ำมันที่เยอะแล้วมันก็รู้สึกรู้สึกสิ้นเปลือง
แพงว่างั้นเถอะ
ใช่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 
อืมแต่แต่ในในมุมของโน้ตเนี่ยที่จากที่เติ้ลบอกว่าชาวเบลเยียมรู้จักมันฝรั่งในปี หนึ่งเจ็ดสามห้า คือมันก็อาจจะมองว่าเป็นเป็นเป็นไปได้ไหมที่จริงๆแล้วเนี่ยชาวเบลเยียมอาจจะรู้จักมันฝรั่งมาก่อนแต่แค่มันอาจจะยังไม่ได้ถูกบัญญัติหรือว่า ถูกเรียกว่าเป็นชื่อมันฝรั่งมาเพราะว่าจริงๆแล้วมันฝรั่งมันเป็นพืชที่มันปลูกได้ในในหลายๆพื้นที่เลยเนาะ
ก็อาจจะเป็นไปได้ทั้งสองแบบ
เหมือนแบบปลูกแบบปลูกถั่วงอกได้ถั่วเขียวเอ้ยปลูกถั่วเขียวได้ถั่วงอกเออ
เอ้ยเดี๋ยวได้ถั่วงอกเออซึ่งซึ่งถั่วถั่วงอกเนี่ยเขาก็ปลูกกันในทุกที่เหมือนกันใช่ไหมล่ะเออ
เออ อืม ก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าประวัติศาสตร์ก็อาจจะมีการคลาดเคลื่อนเพราะว่ามันคือเกิดจากการเล่าต่อปากต่อปากหรือว่าเป็นการจดบันทึกอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีลืมเขียนตรงนี้บ้างนู่นนี่นั่นมาอะไรอย่างนี้แต่ถ้าแต่ถ้าเรามองดูดีๆนะการขนส่งมันฝรั่งเนี่ยมันฝรั่งเนี่ยได้เป็นที่รู้จักก่อนในประเทศฝรั่งเศสก่อนประเทศเบลเยียมซึ่งนั่นหมายความว่ามันมีโอกาสที่ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยจะคิดค้นเมนูอาหารนี้ได้ก่อนเบลเยียมนะครับ
อ่าคือคือเติ้ลบอกว่ามันมันจะผ่านประเทศฝรั่งเศสก่อนแล้วค่อยมาเบลเยียมใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่แล้ว
แต่โน้ตกลับคิดอีกว่ามันมันมีความเป็นไปได้หรือเปล่าที่ว่าจริงๆแล้ว มันก็อาจจะมาจากประเทศเบลเยียมแล้วค่อยเข้าฝรั่งเศสได้เหมือนกันเพราะว่า มันมันมี คนเขาอ่ามีที่เขียนไว้เพิ่มเติมว่าจริงๆแล้วที่มันได้ชื่อว่า French Fries เนี่ยเพราะว่ามันเกิดจากทหารอเมริกันที่ไปประจำอยู่ที่หมู่บ้านนามอ่าหมู่บ้านในเมืองนามัวเนี่ย เขาตอนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยเขาเขาได้ตั้งชื่อเล่นให้มันว่า French Fries เพราะว่ามันมาจากอ่าฟรังโคโฟน
อืม
คือเมืองที่ใช้ภาษาฝรั่งเศสเป็นการสื่อสาร แล้วด้วยความที่เบลเยียมเนี่ยมันอยู่ติดกับฝรั่งเศส มันก็อาจจะเหมือนขยายวัฒนธรรมทางอาหารเนี่ยเข้ามาในประเทศฝรั่งเศสได้เหมือนกัน
ซึ่งซึ่งนั่นอาจจะเรียกว่าอะไรนะการแชร์วัฒนธรรมปะ
ใช่การแชร์วัฒนธรรม
ซึ่งจากที่ลองดูแล้วมันก็อาจจะสรุปได้ไม่แน่แท้ว่าจริงๆแล้วว่าไอ้ French Fries อ่ะมันมาจากประเทศอะไรกันแน่ลองยกตัวอย่างง่ายๆเราดูตัวอย่างง่ายๆก่อนเหมือนกับส้มตำอ่ะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วอ่ะไอ้ส้มตำเนี่ยมันเป็นต้นกำเนิดจากประเทศไหนกันแน่ไทยเหรอหรือว่าลาวหรือพม่าเนี่ยเพราะว่าอาหารพวกนี้มันสามารถที่จะพบได้ในทุกๆประเทศที่ที่ว่าไปเมื่อกี้สามประเทศก็เขาเรียกได้ว่ามันคือการแชร์วัฒนธรรม ในมุมมองของเติ้ลเนี่ยนะก็อาจจะอาจจะเกิดในฝรั่งเศสแล้วก็แชร์ไปให้กับเบลเยียมแต่ในมุมมองของเราก็คือเกิดที่เบลเยียมแล้วแชร์มาให้ฝรั่งเศสมันก็คือการแชร์วัฒนธรรมกัน ก็ดูเป็นอะไรที่ หาคำตอบไม่ได้ นะครับ
อ่ะโอเคงั้นช่างมันก่อน
อืม
ก็ถ้างั้นเดี๋ยวผมว่าเรามาลองฟังอะไรที่มันดูเบาสมองกันบ้างดีกว่านะครับอย่างเช่นเรื่องของบริบทของ French Fry ในปัจจุบันแล้วก็เรื่องตลกๆเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เกี่ยวข้องกับมันเนาะ ถ้างั้นเรามาเริ่มด้วยผู้ผลิต French Fry กันดีกว่า ถึงแม้เราจะยังไม่ได้คำตอบที่แน่ชัดว่า French Fries เนี่ยมีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศเบลเยียมหรือฝรั่งเศส สิ่งหนึ่งที่เราสามารถมั่นใจได้จากข้อมูลที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือก็คือ ผู้ผลิต French Fries รายใหญ่ของโลกห้าอันดับแรก ไม่มีเจ้าไหนเลยที่มาจากเบลเยียมหรือฝรั่งเศส โดยอันดับที่ห้าเนี่ย ชื่อบริษัท Farm Frites เป็นบริษัทธุรกิจครอบครัวสัญชาติดัตช์ อันดับสี่บริษัท Aviko บริษัทสัญชาติดัตช์อีกเช่นกัน อันดับสามบริษัท เจ อาร์ Simplot บริษัทสัญชาติอเมริกาอันนี้แตกต่างกว่าชาวบ้านเพราะว่าเขาเป็นผู้เล่นรายใหญ่ในหลายอุตสาหกรรมเลยไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมอาหารการเกษตรและก็เคมีภัณฑ์ ต่อมาอันดับที่สองคือบริษัท Lamb Weston บริษัทมหาชนสัญชาติอเมริกา และก็อันดับสุดท้ายคืออันดับที่หนึ่งก็คือบริษัทแมคเคนเป็นบริษัทธุรกิจครอบครัวสัญชาติแคนาดานะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถึงแม้ว่าผู้ผลิต French Fries หลักของโลกจะมาจากเนเธอร์แลนด์สหรัฐหรือแคนาดา แต่ประเทศที่บริโภคมันฝรั่งทอดมากที่สุดกลับไม่ใช่ใครเลยนอกจากผู้ที่อาจจะอยู่เบื้องหลังการคิดค้น fries นั่นก็คือเบลเยียมนั่นเอง โดยจากสถิติแล้วชาวเบลเยียมหนึ่งคนบริโภคมันฝรั่งมากกว่าชาวอเมริกันถึงหนึ่งในสามเลยทีเดียว หนึ่งในสามเท่านะครับผมไม่ใช่หนึ่งในสาม <laughs> ซึ่งในขณะเดียวกันเนี่ยจำนวนประชากรชาวอเมริกาเนี่ยมีมากกว่าชาวเบลเยียมถึงสามสิบเท่า น่าจะทำให้เห็นได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับว่าชาวเบลเยียมนั้นมีความคลั่งไคล้ในการบริโภค French Fries ขนาดไหนนะครับ และถ้าหากเรื่องนี้ยังมีความน่าสนใจไม่เพียงพอเราขอแนะนำพาดหัวข่าวที่ชื่อว่า Coronavirus Belgians urged to eat more chips by lockdown hit potato growers จากสำนักข่าวที่เรารู้จักกันดีนั่นคือ บี บี ซี ในช่วงเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบ นะครับ ถ้าสรุปสั้นๆเนี่ยก็คือเกษตรกรผู้ผลิตมันฝรั่งเนี่ยเขาออกมาขอให้ชาวเบลเยียมบริโภค French Fries มากขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้มันฝรั่งเนี่ยปริมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น ตันของเขาที่อยู่เก็บไว้ในคลังเก็บสินค้าเน่าเสียใช้การไม่ได้กินไม่ได้ประเด็นมันอยู่ที่ว่าปริมาณการบริโภคที่เขาออกมาขอร้องขอเนี่ย ให้กินมันฝรั่งทอดสองครั้งต่ออาทิตย์นั่นเอง
ซึ่งมันก็เยอะนะ
นั่นแหละครับท่านผู้ฟัง เพื่อป้องกันผลกระทบจากโควิด สิบเก้า หนึ่งในทางออกเพื่อชาติก็คือกินมันฝรั่งทอดเยอะๆเพื่อเพิ่มความเสี่ยงหลอดเลือดอุดตันนั่นเองนะครับ แม่น่าสนใจจริงๆ
เขาเขาเขาเคยเย่
ซึ่งก่อนจะจากกันไปนะครับผมพวกเราทีมงานก็ได้รวบรวมเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับเรื่องของ French Fries มาให้ฟังกันอีกนะครับมีด้วยกันสี่เรื่องด้วยกันก็คือเรื่องแรก นอกจากบนนี้เนี่ยบนโลกใบนี้เนี่ยจะมีพิพิธภัณฑ์อาหารประเภทต่างๆเช่นพิพิธภัณฑ์ราเมงพิพิธภัณฑ์บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปพิพิธภัณฑ์เบียร์ เราก็มีพิพิธภัณฑ์มันฝรั่งทอดเช่นกันนะครับผมสำหรับใครที่สนใจอยากหาข้อมูลเพิ่มเติม Frites Fry Museum นะครับตั้งอยู่ที่ประเทศเบลเยียมนั่นเองสองเคยมีการทดลองเรื่องของการทอดมันฝรั่งบนอวกาศซึ่งผลก็คือว่าเราสรุปได้คร่าวๆว่ายิ่งมีแรงโน้มถ่วงมากเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้มันฝรั่งทอดกรอบได้มากยิ่งขึ้นเท่านั้น สาม ระยะเวลาที่ใช้ในการเผาผลาญปริมาณแคลอรี่ที่ได้รับจากการบริโภค French Fries ขนาดกลางของ แมคโดนัลด์ เนี่ยก็คือ ปั่นจักรยานไปเลยนะครับผมตีไปหนึ่งชั่วโมงออกกำลังกายหกสิบนาทีกินสิบนาทีนะครับทิมมี่ กับอาหารปริมาณสองร้อยแปดสิบแคลอรี่นะครับถ้าคุณอยากเล่นกล้ามก็อย่ากินเลยนะครับผม
ครับผม รับทราบครับผม
และสุดท้ายนะครับผม French Fries เนี่ยจริงๆแล้วก็จะมีการแบ่งแยกย่อยอีกหลายสิบประเภทเลยและแต่ละประเภทนี่ก็มีชื่อเรียกต่างกันออกไปนะครับ
ใช่ใช่แถมความแตกต่างของ French Fries เนี่ยก็จะมีทั้งใน มุมของส่วนประกอบ แล้วก็รูปร่างของ fries อีกทั้งในโลกนี้เนี่ยเราก็เริ่มมี fries ประเภทใหม่ๆที่เกิดขึ้นตามวัฒนธรรมของแต่ละที่เนาะ อย่างขนาดในไทยเองเนี่ยเท่าที่เราเห็นกันบ่อยๆเนี่ยก็มีประมาณสิบแบบด้วยกัน อันนี้คืออีกรวมมาให้แล้วเนาะเท่าที่ทุกคนน่าจะเคยเห็นกัน เริ่มต้นด้วยแบบ standard ก็คือแบบทั่วไปที่เราเห็นกันเนี่ยแหละที่มีลักษณะเป็นแท่งเรียวยาว พบเห็นได้ทั่วไปตามร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดหรือเวลาสั่ง French Fries ตามร้านอาหาร ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะได้ลักษณะแบบนี้ แต่หลายๆร้านเนี่ยก็เริ่มนิยมมาเสิร์ฟ fries ที่ถูกเรียกว่า crinkle fries มากขึ้น เนื่องจากว่ามีลักษณะเป็นแท่งแบบมีหยักหาได้ง่ายตามซุปเปอร์มาร์เก็ตพอๆกับแบบ standard แต่ว่าช่วยเสริมภาพลักษณ์ในจานอาหารที่สูงกว่าทำให้อาหารจานนั้นเนี่ยของร้านนั้นๆเนี่ยดูหรูหรูหราไปอีกแบบ และ fries แบบแท่งอีกหนึ่งประเภทที่คนไทยน่าจะคุ้นเคยกันเลยก็คือ steak fries
ถามจริงคนไทยเขาชอบกินสเตเขาชอบกินสเต็กกันขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ใช่ มันก็ไม่ได้หมายความว่าคนไทยจะชอบกินสเต็กขนาดนั้น ประเด็นมันอยู่ที่ว่าร้านแฟรนไชส์สเต็กเจ้าดังจากอเมริกาที่เปิดในไทยมาอย่างยาวนาน แถมสาขาเยอะกว่าประเทศต้นกำเนิด มันดันเสิร์ฟสเต็กพร้อมกับ fries ประเภทนี้พอดี แถมก็ไม่ค่อยได้เห็นในร้านอื่นๆอีกด้วย กลายเป็นเหมือน signature ของร้านนี้ไปเลย ถ้าใครไม่เชื่อก็ไปลองดูได้นะครับ หรือคุณผู้ฟังเนี่ยถ้าอยากลองไปลองดูได้ พวกเราใบ้ให้ว่ามันเป็นร้านที่ขนมปังเนี่ยเด็ดกว่าตัวสเต็กอีก
เดาไม่ยากนะ
ขึ้นมา
เดาไม่ยาก
เดาไม่ยากเดา
ตัว
เดาเดาไม่ยากไม่ไม่บอกไปไปหาเอาเอง
ไม่ยาก คำใบ้ที่สองก็คือ ถ้าคุณเช็คบิลแล้วคุณไม่ได้ double mint มากินก็คือคุณไปไม่ถึงนั่นเอง
<laughs> โอเค
<laughs> โอเค
ที่พูดมาเนี่ยก็น่าจะรวม fries แบบแท่งทั้งหมดแล้วแหละ มาว่ากันถึงรูปทรงอื่นกันบ้างดีกว่า เคยมีใครได้ยินคำว่า tater tots ไหม
อืมไม่เคย
ไม่เคยนะแทเทอร์ทอ
จริงๆก็ไม่แปลกใจถ้าจะไม่เคยได้ยินกัน แต่ว่าถ้าอีกขอพูดถึงคำว่า hash browns ก็คงเคยได้ยินกันเนาะ ทั้ง tater tots และ hash browns เนี่ย จริงๆ นอกจากชื่อที่ต่างกันน่ะ ก็มีแค่รูปร่างเท่านั้น เพราะว่ารสสัมผัสกับวัตถุดิบหรือส่วนประกอบของมันเนี่ยเหมือนกัน รวมไปถึงกระบวนการทำด้วย เพราะว่ามันเกิดจากการนำมันฝรั่งเนี่ยไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ก่อนจะนำไปอัดเป็นรูปต่างๆ แล้วก็ใส่พวกเครื่องเทศอะไรเงี้ยเพื่อให้รสชาติมันอร่อย แล้วก็ทานได้แบบที่เห็นในร้านราชาเบอร์เกอร์ที่มีเมนู signature อย่าง Whopper นั่นแหละ
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าร้านอะไรนะครับ
ไม่รู้เลยนะครับ
ราชาเบอร์เกอร์
นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมี Curly Fries Fries ในรูปแบบแท่งเกลียว และ Waffle Fries Fries รูปทรงตารางที่เหมือนออกจากเครื่องทำ Waffle ยังไงอย่างนั้น ถามว่าทำไมอีกต้องพูดสองอย่างนี้พร้อมกัน ก็เพราะว่ามันถูกพบได้ที่ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว โดยเฉพาะ Root Beers แต่เดี๋ยวก่อน จริงๆ Fries เขาเนี่ยก็เด็ดเหมือนกันนะครับ
ใช่ชอบมากชอบมาก
ใช่ถ้าใครใครอยากลองเนี่ยก็ต้องไปลอง เพราะว่าทั้งสองอย่างนี้จะมีความแตกต่างจากประเภทอื่นที่ส่วนผสม เพราะว่ามีการใส่เครื่องเทศลงไป แล้วก็ทำให้รสชาติเนี่ยน่าทานกว่า fries ทั่วไปพอสมควร ถ้าอยากรู้เนี่ยต้องไปลองที่ร้าน Allen and Wright ได้ตามห้างสรรพสินค้าใกล้บ้านคุณ
ยิ่งกว่าโฆษณา
นะครับ ยิ่งกว่าโฆษณา
ต้องเข้าแล้วไหมอย่างนี้
เติ้ล
อืม
คุณเล่นกล้ามอ่ะ คุณไม่ต้องคิดจะกินเลยนะ
ก็กินแล้วก็ออกกำลังกายให้มากขึ้นไงหนู
สามร้อยเท่าไหร่นะสามร้อยแปดสิบ
สามร้อยแปดสิบ แคลอรี่
ปั่นจักรปั่นจักรยานชั่วโมงครึ่งใช่ไหม
ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่ง
แต่หลังๆมานี้เนี่ยจริงๆอีกก็เห็นเริ่มเริ่มเริ่มมีคนมาใช้ fries แบบใหม่มาเสิร์ฟนะครับ ก็จริงๆก็ได้สร้างความแปลกใหม่ให้ลูกค้าด้วย ตั้งแต่สิ่งที่เรียกว่า potato wedges ก็คือเป็นเหมือนมันฝรั่งรูปทรงคล้ายแอปเปิลหั่นกลีบนะครับ รวมไปถึง smiley fries ที่มาพร้อมรอยยิ้มเพื่อสร้างความน่ารักให้กับเด็กๆ แล้วก็ชาว content creator เป็นอย่างมาก สุดท้ายเนี่ยกับน้องใหม่มาแรงอย่าง sweet potato fries ที่เริ่มมีให้เห็นกันในร้านอาหารแนวรักสุขภาพ เพราะว่าเนื่องจากมีมันมีคุณค่าทางอาหารที่มากกว่า fries ประเภทอื่นๆ แถมรสชาติและเนื้อสัมผัสเนี่ยก็ยังเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวอีกด้วย โดยปกติจะทานคู่กับซอสทาท่าที่เราคู่ทานคู่กับพวก fish and chip อะไรเงี้ย หรือซอส ranch ที่ทำให้ฟินขึ้นไปอีก จากเรื่องราวที่เราเล่ามาทั้งหมดเนี่ย คุณผู้ฟังก็น่าจะพอเห็นภาพความเป็นมาของ French fry ตั้งแต่จุดเริ่มต้นกับในส่วนของปัจจุบันเนาะ ในส่วนของความเชื่อที่ว่า French fries เนี่ยมีที่มาจากฝรั่งเศสจริงหรือไม่เนี่ย เราคงต้องขอสรุปว่า French fries เนี่ยมีอิทธิพลมาจากคนฝรั่งเศสจริง แต่อ้างอิงจากประวัติศาสตร์แล้วก็คงจะเห็นว่ามีเชื้อชาติอื่นๆเป็นอิทธิพลอีกด้วย เช่นเดียวกับวัฒนธรรมอาหารอื่นๆเนาะที่มีจุดเริ่มต้นจากประเทศใดประเทศหนึ่ง แต่ก็มีการผสมผสานหรือที่เราเรียกกันว่าฟิวชั่นเข้ากับวัฒนธรรมของประเทศอื่นๆ เพื่อให้เกิดความเข้าถึงของผู้คนในเชื้อชาตินั้นๆและก็เป็นอาหารหลากหลายแบบหลากหลายประเภทที่ให้เรารับประทานกันในปัจจุบันนั่นเองสำหรับ อี พี นี้พวกเรา It's a Myth ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ